อะไรครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีนะครับพี่สวัสดีน้องนะครับสู้กูสุคนนะครับสู้กับสู้ไฟนะครับพี่น้องครับ นะครับเมื่อนี้นะครับทางทีมงานลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับเมืองน้ำดำนะจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มาพบพ้อพี่พ้อน้องนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับบางมือก็สิเป็นในด้านของ ความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับ power amp นะครับพี่น้องครับบางมือก็สิเป็นในด้านของ สินค้ามือสองนะครับคุณภาพดีๆคุณภาพสวยๆนะครับมาฝากพี่ตอนน้องกันนะครับไว้หา ไว้อยู่ไว้ใส่กันได้พี่น้องเด้อนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC สู้กูสุคนนะครับขอบคุณผู้ที่ให้กำลังแรงใจนะครับเพื่อทีมงานเรานะครับได้สร้างสรรค์คลิปผลงานดีๆนะครับผมมาให้พี่น้องได้เข้ามาหาความรู้กันนะครับ อันนะครับผมเมื่อนี้นะครับผมมีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเป็นแบรนด์ใหญ่มาตรฐานนะครับพี่น้องแบรนด์ยอดนิยมสำหรับ เครื่องเสียงมาตรฐานทั่วๆไปนะครับพี่น้องครับนั่นก็คือนะครับแบรนด์จากค่ายทับนะครับพี่น้องครับฟังซื้อนี่นะครับคุณภาพบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับคุณภาพคับแก้วแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ ทับตระกูลนะครับ i 6000ครับพี่น้องครับตระกูล i 6000ตัวนี้นะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นสุดยอด power amp นะครับที่ หลายๆคอนเสิร์ตนะครับเลือกใส่กันนะครับพี่น้องครับแต่นะครับ <laughs> มีแต่ได้พี่น้องนะครับ แต่ก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับราคามันสูงนะครับพี่น้องครับเช่าเครื่องเสียงรากหญ้าเฮานะครับถามว่าอยากได้ไว้ใส่บ่ มันก็อยากได้ไว้ใส่อยู่แหละพี่น้องครับแต่ว่าราคามันหักสูงหักแพงนะครับพี่น้องครับก็แนะนำสำหรับพี่น้องที่มีงบเหลือๆนะครับผมถ้าอยาก ใส่นะครับ ก็เก็บไว้ใส่นะครับผมก็หาซื้อไว้ใส่กันนะครับคุณภาพบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องผู้ใดที่งบบ่หลายนะครับพี่น้องแต่มีใจรักก็ยังได้จำเป็นครับพี่น้องครับหาแอมตัวละ8-9 พันใส่กันไปซะก่อนนะครับพี่น้องครับ นะครับผมท้าวตระกูล i 6000ครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นตระกูล ที่ยอดนิยมแล้วก็ มือสองนี่ ยังขายดีนะครับยังขายดีผู้ใดมีก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับสำหรับตระกูลทับบ่ว่าจะเป็นตระกูลทับ i นะครับ i 6000หรือว่าจะเป็นตระกูล 90.2 เมกาได้สิครับพี่น้องครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับตลอดเวลาเลยนะครับพี่น้องครับเข้ามาฟังรายละเอียดย่อๆนะครับของไอ้เจ้าทับ i 6000ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ทับ i 6000ตัวนี้พี่น้องครับกำลังขับกำลังวัตต์พี่น้องครับ8โอห์มอยู่ที่ 1,100 วัตต์นะครับพี่น้อง RMS นะครับนี่คือวัตต์ RMS นี่วัตต์เต็มๆนะพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องครับ8โอห์มสตูดิโออยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับพี่น้องครับส่วน4โอห์มครับสตูดิโอครับอยู่ที่ 2,000 วัตต์พี่น้องครับ4โอห์มอยู่ที่ 2,000 วัตต์ครับพี่น้องครับ 2.66 โอห์มนะครับ 2.66 โอห์มก็คือนะครับข้างละ3ดอกนั่นเองพี่น้องครับ18 นิ้วนะครับ 3,000 วัตต์นะครับพี่น้องครับส่วน2โอห์มครับพี่น้องโหลดได้ถึง 3,600 วัตต์นะครับพี่น้องครับสำหรับเจ้าทาบ i 6000ตัวนี้อ๋อนะครับมือสั่นพี่น้อง <laughs> ภาพนิ่งบ่นี้ในกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับ Type I 6000นะครับถือว่า เป็นตระกูลที่ เครื่องเสียงนะครับใหญ่ๆนะครับเครื่องเสียงใหญ่ๆเครื่องเสียง ทั่วๆไปนะครับพี่น้องครับสิว่าจังได๋ล่ะฮึเครื่องเสียงมาตรฐานทั่วไปวงคอนเสิร์ตนะครับดังๆต่างๆเพิ่นเลือกใส่กันนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็น power amp นะครับ digital switch mode ครับพี่น้องออกแบบมาเพื่อโหลด2โอห์มโดยเฉพาะที่พี่น้องนะครับตัวนี้ครับ ออกแบบมาเพื่อโหลด2โอห์มโดยเฉพาะครับพี่น้องครับสิทำงานดีทำงานต่อเนื่องเสียงดีเสียงมาตรฐาน นะครับก็ เพิ่นได้ครับเพิ่นแนะนำมานะครับผมทางบริษัทแนะนำมาว่าก็คือ ต่อเมื่อโหลด2โอห์ม ก็คือดอก18นิ้วหูละ4ดอกนั่นเองนะครับพี่น้องครับเป็นระบบ switching class D ครับพี่น้องครับระบบ switching class D แล้วก็บ่กินไฟหลายครับตัวนี้ครับไฟ170 180นะครับสามารถเล่นได้นะครับผม170 180เล่นได้เลยนะครับ อ่ะนะครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับในด้านของข้างหลังครับพี่น้องครับ ทางหลังก็สิมีนะครับเป็นแจ็ค บอกว่าสิเป็นแบบหมุนธรรมดานะครับหรือสิเป็นแจ็ค Speakon นะครับผมมีให้มานะครับครบฟังก์ชันเลยนะครับพี่น้องครับและก็สิเป็นทางด้านของแจ็ค Speakon นะครับ สิเป็น XLR เด้อพี่น้องเด้อนะครับแจ็ค phone บ่มีนะครับรุ่นแจ็ค phone บ่มีแล้วก็สิเป็นในด้านของ ปุ่มก็สิมีกด soft นะครับผม soft limit นะครับพี่น้องครับก็คือ กดเพื่อป้องกัน ขยายไว้นะครับพี่น้องครับกด soft ให้บ่ต้องเล่นเกินกำลังเล่นพอดีพอมาพอควรนะ <laughs> เข้าใจง่ายพี่น้องบ้านเฮาเนาะนะครับแล้วก็มีโหมดสเตอริโอ parallel แล้วก็ bridge นะครับพี่น้องครับโหมดสเตอริโอ parallel นะครับแล้วก็ bridge นะครับพี่น้องครับถือว่าเป็น power amp มาตรฐานนะครับอีกแผ่นหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ ส่วนคุณภาพตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามด้วยพี่น้องนะครับสวยงามอยู่นะครับถือว่าสภาพ 90% นะครับ 90% ได้เลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ ดูครับ ครับตระกูล i 6000นะครับตัวนี้นะครับถือว่าสวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามนะครับถามว่าผมอยากให้พี่น้องมีไว้ใส่บอนะครับพี่น้องก็อยากให้มีอยู่ละ <laughs> ขันเงินหลายวะนะครับขันเงินบ่หลายเรียนแล้วมันทุกข์เรียนแล้วมันทุกข์มันยากเรียนแล้วมัน ขาดในการใส่ใจในครอบครัวเฮานะครับผมก็ยังบ่แนะนำนะครับพี่น้องครับให้เรียนโต ราคาถูกๆลงกว่านี้นะครับ 9,000 10,000นี่สิครับก็สามารถเล่นได้นะครับพี่น้องครับอ่ะในด้านของสติกเกอร์ข้างๆก็ยังอยู่ครบครับพี่น้องครับสติกเกอร์ข้างๆนี่ยังไม่เคยแกะได้พี่น้อง เดิมๆจากบริษัทครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับถือว่าสวยงามนะครับสวยงามอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ ระบบ switching นี่มันก็ ดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับก็มีหลายคนนะครับถามเข้ามานะครับว่า ให้ถามแน่นะครับว่า switching กับหม้อแปลงนี่อะไรดีนะครับพี่น้อง โอ้แต่ผมสิว่าจังไดนะพี่น้องครับดีคนละอย่างดีคนละแบบนะครับผมเรื่องความคงทน เรื่องความทนทานผมว่ามันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลักๆก็คืออยู่กับผู้ใช้งานซะมากกว่านะครับพี่น้องครับขันมักง่ายนะครับขันฟ้าวขันต่อแล้วบ่เช็คบ่หยังครับบ่ว่าสิเป็น switching หรือว่าสิเป็นหม้อแปลงครับพี่น้องครับ ผมว่า ตัวใดนะครับตัวใดก็บ่รอด <laughs> คันใช้งานด้วยความระมัดระวังนะครับเอาใจใส่นะครับต่อแล้วก็เช็คเบิ่งถืกบ่สายบวกถืกบ่สายลบถืกบ่ นะครับนั่นคือปัจจัยหลักๆสำคัญนะครับในการใช้งานของ Power Amp ต่างๆนะครับพี่น้องครับ เอาฝากพี่ตอนน้องไว้นะครับสำหรับทาบตระกูล i6000 นะครับเรื่องคุณภาพเรื่องสรรพคุณนะครับบ่ต้องห่วง นะครับแต่มันก็มาพร้อมกับราคาที่สูงพอสมควรนะครับหลายท่านก็ สอบถามกันเข้ามานะครับพี่น้องครับสอบถามกันเข้ามาบางคนเกิดไปครับข้างละ2นะครับ ถ้าทับเป็นข้างละ2ผมก็บ่แนะนำถึงขนาดต้องได้ใส่รุ่น i6000 ครับพี่น้องครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันแพงนะครับใส่รุ่นที่มันถูกกว่านี้นะครับก็ได้เพื่อประหยัด งบประมาณเฮานะครับผมเพื่อ คันงบประมาณเฮาเหลือก็พอสิได้ไป ซื้อสอยอย่างอื่นนะครับพี่น้องครับอยากได้อย่างอื่นก็ จังสิได้นะครับพี่น้องครับบ่จำเป็นต้องมาซื้อรุ่นแพงปานนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับฮับ i6000 ตัวนี้นะครับผมขายอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพี่น้องครับ 24,000 บาทพร้อมส่งนะครับ18 นิ้ว 21 นิ้วนะครับหูละ4ดอกนะครับได้แน่นอนนะครับพี่น้องครับถึง21 นิ้วนะครับบ่อิ่มแต่กะสามารถขับได้นะครับเพราะว่า ผมก็เบิ่ง ไปเบิ่งจากการใช้งานจริงของพี่น้องทางอีสานเฮานี่แหละนะครับพี่น้องครับ วงหลายๆวงนะครับที่เพิ่นใส่กันนะครับพี่น้องครับเอานะครับผมเอาเป็นว่านะครับผมคลิปนี้นะครับพี่น้องครับคันอยากได้ ผู้ใดอยากได้ไว้ใส่ไว้ซอยกันนะครับสำหรับตระกูล i6000 ตัวนี้ครับสวยๆพี่น้องครับ 24,000 บาทพร้อมส่งนะครับอันส่วนกล้องแหลกนี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันกล้องแหลกนี่ผมก็ซื้อมาพี่น้องครับ 2,000 กว่าบาทคันอยากได้ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับบวกเพิ่มกันไปครับพี่น้องครับ 24,000 บาทพร้อมส่งครับเบอร์โทรศัพท์กับ063 056 4876นะครับผม063 056 4876นะครับผมรู้ว่าติดต่อได้ที่เฟซคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับพี่น้องครับเอาขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามครับพี่น้องมีความสุขสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับคันอยากได้หรือว่ามีหยังปรึกษากันโทรมาได้นะครับตลอด24ชั่วโมงครับพี่น้องครับถึงบ่ซื้อนะผมก็สร้างพี่น้องนะครับ เขาโทรมาปรึกษากันได้นะครับเกี่ยวกับ Power Amp ต่างๆเกี่ยวกับการใส่คอร์ดดิจิตอลเกี่ยวกับการทั่วๆไปเกี่ยวกับเครื่องเสียงครับพี่น้องครับยินดีให้คำปรึกษาพี่ปรึกษาน้องเฮานะครับผู้ที่ เพิ่งหัดเล่นเครื่องเสียงใหม่ผู้ที่มีใจรักในด้านเครื่องเสียงครับ ถึงว่านำผมบ่มีขยายบ่มีแอมผมก็สามารถแนะนำพี่น้องได้นะครับว่าให้เล่นรุ่นใดนะครับมันจังสีดี ให้เล่นรุ่นใดมันจังสีเหมาะสำหรับครับอันนี้ครับอันนี้เล่นแล้วขายออกบ่เจ็บโตจังสีเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเฮาก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้านะครับจังเจอกันใหม่นะครับพี่น้องครับมีความสุขสุขสุขคนนะครับผมสวัสดีครับ